อ่ะจิ๊กซอว์ตัวที่ที่สองครับจิ๊กซอว์ตัวถัดไปครับที่ผม ที่ผมไปค้นเจอครับ ดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วในตอนต้นว่านะผมกับอาจารย์สมชายกับท่านอาจารย์ตรีเนี่ย นะครับมีการเดินทางนะครับระหว่างจังหวัดนี้บ่อยมากนะครับเพื่อที่จะไปประชุมไป อบรมกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ช่วงนั้นณเวลานั้นนะครับระหว่างทางนะครับ ผมเดินทางกับอาจารย์ระหว่างทางจังหวัดพะเยานะครับไปที่จังหวัดแพร่ ช่วงที่อำเภองาวครับอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับซึ่งมันเป็นตัวคาบเกี่ยวกันเนาะ แล้วไปถึงอำเภอสองเขากำลังขยายถนนครับ นะครับ จากสองเลนให้กลายเป็นสี่เลนนะครับ แล้วเราเห็นอะไรครับ จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องของ อะไรครับต้นไม้สักครับ <laughs> ใช่ไหมครับ นะครับเสาชิงช้าที่อ่า ที่หน้าที่ว่าการกรุงเทพนะครับก็นำมาจากจังหวัดแพร่ครับเสาสองต้น ต้นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในภาพตรงนี้ครับนะครับ ก็คือต้นสักต้นสักทองด้วยนะครับ ที่รถแทรกเตอร์ดันออกไป นะครับแล้วก็โค่นล้มแบบนี้ ระหว่างทางครับก็คุยกันไปตามปกติอาจารย์ก็ ถ่ายทอดงานสอนงานแล้วก็พออาจารย์ท่านท่านสายตาเร็วมากครับ พอเห็นปั๊บ ท่านรีบจอดรถเลยครับนะไล่ผมสองคนกับอาจารย์สมใจรีบลงไปดูนะครับแล้วก็ถือกล้องไว้ด้วย เพื่อไปถ่าย นะครับผมสองคนก็ยังไม่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็รถแทรกเตอร์เขาก็ยังทำงานอยู่ก็เลยว่าต้องรีบถ่ายรีบเก็บนะครับเพราะเพราะว่าไปกลัวไปกีดขวางเขานะครับ ผมก็ถ่ายรูปอ่ารูปรากไม้นี้ไว้นะครับ แล้วก็ระหว่างที่ถ่ายอ้าว ผมก็เห็นแล้วเอ๊ะ เอ๊ะผมก็ นึกถึงว่าตอนสมัยผมเรียนประถมเนี่ยนะครับจะมีหนังสือ ที่เขียนกับเกี่ยวกับต้นไม้รากไม้เนี่ยเขาบอกว่านะครับ นะอันนี้แต่ว่าอันนี้จะขอยก คำพูดของอาจารย์อาคมเนาะนะครับ ต้นไม้นะครับก็จะมีรากแก้วใช่ไหมครับ นะฮะ รากแก้ว รากกิ่งรากแขนง รากฝอย นะครับ แล้วถ้ารวมกัน ก็จะเป็นรูปคล้ายๆหยดน้ำอันนี้คือ รูปของรากต้นไม้ แต่พอเห็น ต้นสักต้นนี้อายุผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีครับนะครับ ที่โค่นอยู่ตรงนี้ ผมกับอาจารย์สมชายครับก็เดินล้อเดินรอบเลยครับเอ๊ะแล้วรากแก้วมันอยู่ไหน เพราะในหนังสือก็เขียนไว้ว่านะครับ หนังสือสมัยประถมนะครับนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ นะผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นหนังสืออ่าชื่ออะไรนะครับ นะฮะ เขาบอกว่ายิ่งต้นไม้สูงเท่าไหร่ รากก็จะหยั่งลึกลงไปเท่ากับเศษสามส่วนสี่ของต้น นะครับ อันนี้คือ หนังสือเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ แต่ที่ผมเห็นณเวลานี้นะครับ ตอนนี้นะครับนะหมายถึงว่าช่วงเวลานั้นนะ รากแก้วอยู่ตรงไหนครับ มันไม่มีรากแก้วเลยครับ ทั้งๆที่ อายุของต้นนี้อย่างที่ผมได้กล่าวไปไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีครับนะครับ แล้วก็จินตนาการไปว่า เอ๊ะ การที่ไม่มีรากแก้วเนี่ย มันจะต้องเป็นกิ่งตอนเท่านั้น ใช่ไหมครับ ผมก็คิดไปอีกว่า เอ๊ะ คงไม่มีใครเอากิ่งตอนของไม้สักทองเนี่ยมาปลูก นะครับ เพราะว่าไม้สักเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเลยครับว่ามีการตอนกิ่ง มีแต่ใช้เมล็ด ในการปลูก อันเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมมั่นใจได้ว่าต้นนี้ไม่ได้เกิดจากการตอนกิ่งมาปลูก ต้องเกิดจากเมล็ดโดยธรรมชาติแน่นอนนะครับ นี่แหละ อันนี้คือจิ๊กซอว์ตัวที่สองครับนะครับ ผมก็ศึกษาต่อเนื่องครับนะครับนะฮะ นะเพราะเราก็อยากจะเป็นเกษตรกรที่อ่าอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าเราต้องการความยั่งยืนนะครับ ก็ไปเจออ่า ตำราเขียนว่านะครับ แล้วก็อาจารย์ก็สอนด้วยนะครับนะ ว่าทุกส่วนของต้นไม้ต้องการอากาศหายใจ อ้าว คำว่าทุกส่วนของต้นไม้ มันก็ต้องรวมทั้งถึงรากต้นไม้ด้วยใช่ไหมครับ ทุกส่วนของต้นไม้ต้องการอากาศหายใจ นะครับ อ้าว ถ้า ย้อนกลับไปดูอ่า ขอรบกวนอาจารย์ดลวีย้อนกลับไปดูที่ชั้นดินครับผมนะครับ ไม่ทราบว่าจะชั้นดินครับอาจารย์ นี่ครับ ทุกส่วนของต้นไม้ต้องการอากาศหายใจ ถ้าเราดูตรงนี้ครับ ชั้นที่สามที่บอกว่าชั้น บี ครับนะครับ ชั้นดินล่างมีความหนาแน่นและมีความชื้นสูง อ้าว ถ้ามีความชื้นสูงก็แสดงว่ามีน้ำใช่ไหมครับ ถ้าน้ำท่วมรากอยู่นะครับ รากจะหายใจได้ไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วยิ่งบอกผมว่าในหนังสือเขียนบอกว่า ต้นไม้รากของต้นไม้ จะ ลึกลงไปอย่างลึกลงไปเศษสามส่วนสี่ของความสูงของต้น เมื่อไปเจอชั้นที่ห้าครับ ขนาดเข็มเจาะเสาเข็มนะครับ ยังเจาะไม่ได้ นะครับ แล้วหนำซ้ำยังไม่มีอากาศด้วย คิดว่ารากพืชจะลงไปชั้นลึกถึงชั้นห้าไหมครับ อันนี้ผมตั้งคำถามให้ทุกคนคิดตามครับ แน่นอนครับ นี่แหละครับ ผมจึงเห็นว่าผมเอาจิ๊กซอว์ตัวที่สามกับจิ๊กซอว์ตัวที่หนึ่งมาประกอบกัน ผมจึงมั่นใจได้ว่า รากพืชเนี่ยไม่หยั่งลึกแน่ๆ แล้วก็จะเป็นรูปจานคว่ำอย่างที่ผมถ่ายรูปให้พวกท่านดูนะครับ ในเมื่อทุกส่วนของรากพืชต้องการอากาศหายใจ มันก็ต้องอยู่ตรงผิวใช่ไหมครับ มันก็ต้องอยู่ตรงบริเวณชั้นบนสุดเท่านั้น เพราะว่าชั้นบนสุดมีทั้งอาหาร มีทั้งอากาศนะครับ นะฮะ มันจึงแผ่กระจายขยายกระจายอยู่บริเวณชั้นผิวดินนี้ นะครับนะ นี่นะฮะอันนี้คือจิ๊กซอว์ตัวที่สาม